สวัสดีครับ ตามที่คลิปที่แล้วได้บอกว่าจะอ่านรายชื่อนะฮะ รายชื่อของผู้ที่จะมาเป็นขบวนกู้ชาติประจักษ์สองนะมาร่วมขบวนกู้ชาติประจักษ์สองก็ก่อนนั้นก็อธิบายถึงโครงสร้างของระบอบธรรมาธิปไตยที่มีการจัดประชาชนไว้ 5 ระดับ คืออนุบาลธิปไตยนะฮะแล้วก็ Sodabaan_Tippatai แล้วก็สกทาคามิธิปไตย อนาคามิธิปไตย และก็อรหันธิปไตยมี 5 ระดับ อนุบาลธิปไตยนั้นคือประชาชนทั้งประเทศจำนวนตอนนี้ 60 กว่าล้านคน ส่วน Sodabaan_Tippatai นั้นคือประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองมี 52 ล้านคนนะต่อไปก็สูงไปอีกก็เป็นสกิหรือสกทาคามิธิปไตย เป็นผู้ไม่กลับไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนะฮะคือเป็นเจ้าหน้าที่เลย เรียกว่าเป็นข้าราชการของระบอบใหม่ข้าราชการของระบอบธรรมาธิปไตย หรือประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองซึ่งประเทศไทยจะทิ้งประชาธิปไตยปลอมที่เราใช้มาถึง 93 ปี เราจะใช้ประชาธิปไตยชั้นสูงเลยนะฮะออกจากประชาธิปไตยปลอมมาเป็นประชาธิปไตยปกติใช่ไหมของปลอมก็เป็นของปกติ จากของปกติเราพัฒนาเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองซึ่งที่นี่เตรียมไว้แล้วเรียกว่าประชาธิปไตยสูงหรือธรรมาธิปไตยนั่นเองนะทีนี้โครงสร้างก็อย่างที่บายเนี่ยธรรมาธิปไตยนี่จัดประชาชนไว้ 5 ระดับ ก็คืออนุบาลธิปไตย Sodabaan_Tippatai สกทาคามิธิปไตยหรือสกิทาคามิธิปไตยเนี่ยเรียกว่าเป็นข้าราชการเลยเป็นข้าราชการของระบอบใหม่ ประจำทุกตำบลมี 230 ท่านตำบลละ 230 ท่าน สูงขึ้นมาจากสกทาคามิธิปไตยก็เป็นอนาคามิธิปไตย อนาคามิธิปไตยนี่มี 230 ท่าน และอนาคามิธิปไตยนี่แหละครับคือขบวนกู้ชาติหลักสองนั่นเองผู้ที่จะใช้อำนาจสามดุลนะสูงไปอีกก็เป็นอรหันธิปไตยนั่นเองนะอรหันธิปไตยก็มีคนเดียวนะอรหันธิปไตยแต่มีที่ปรึกษาประมาณ 20 คนเพราะจะมี 10 ทีม แต่ละทีมเวลามาเสนอรายงานที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยเสนอรายงานที่จะทำให้กับประชาชนและประเทศชาติเนี่ยเขาก็จะมารายงานเสนอที่ของพระเจ้าตากหนึ่งตรงวัดอรุณเป็นที่เดิมที่พระเจ้าตากหนึ่งว่าความนะบริหารบ้านเมืองตรงนั้นนะก็จะมีลูกหลานของพระเจ้าตากนะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมาทำหน้าที่หมุนเวียนกันรับรายงานของ 10 ขบวนนะเมื่อรายงานแล้วก็จะมีที่ปรึกษา จาก แต่ละขบวนเนี่ยจะมีที่ปรึกษา2คน หมายว่าเห็นด้วยกับที่ขบวนกู้ชาติสองเสนอมาจะออกจะใช้อำนาจสามดุลละก็เสนอมา ก็ที่ปรึกษาก็จะบอกเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ก็จะ ช่วยกันขัดเกลาทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วยขัดเกลาขัดแย้ง เสร็จแล้วก็นำเสนอกับอรหันธิปไตยซึ่งมีคนเดียว อรหันธิปไตยก็จะ พิจารณาจาก ที่ปรึกษานั่นเองนะที่ปรึกษา คือที่ปรึกษาคือมีทั้งฝ่ายที่ฝ่ายเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยไง ฝ่ายบวกฝ่ายลบเอาไว้ให้เขา ขัดเกลากันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ขบวนคุชาสองเสนอมาแล้วอันนี้ขัดเกลาอีกทีถ้าบวกเป็นสิ่งดีนะสิ่งดีเห็นด้วยเห็นงามก็จะเห็นด้วยทั้งสองฝ่าย นะไม่เห็นด้วยก็จะแย้งมาอีกฝ่ายที่จะแย้งก็คนตัดสินก็จะเป็นอรหันธิปไตยนั่นเองตัดสิน นะ ทีนี้เรื่องที่มาเนี่ยมันก็มีเรื่องแต่เล็กไปติ๋วจนกระทั่งเรื่องใหญ่ถ้าเรื่องใหญ่ก็ ไปทูลเกล้านะ ทูลเกล้าลงพระปรพระทัยอะไรก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องธรรมดาก็ตัดสินกันแค่ระดับนี้ได้จัดการแค่ระดับ ก็อนุญาตให้ก็เรียกว่าเปิดทางให้ก็ ขบวนกู้ชาติสอง ที่มี10ทีมนะทำจัดการได้เลยจัดการได้เลย ทีนี้ก่อนที่ขบวนกู้ชาติสองจะมาเสนอเนี่ยก็เสนอผ่านประชาชนก่อน คือ10ทีมเนี่ย10ทีมขบวนกู้ชาติสองเนี่ยซึ่งเป็นอนาคามิธิปไตยเนี่ย เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะดูแลอยู่แค่4กระทรวง แล้วแต่ละกระทรวงจะทำอะไรแก้ไขอะไรเนี่ยเขาจะแจ้งให้ประชาชนทราบ ประชาชนก็จะมีปฏิกิริยาชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจประชาชนช่วยชี้ช่วยแนะอะไรเงี้ยเขาก็จะดูตรงนั้นด้วยประกอบ เมื่อถูกใจเห็นใจพร้อมใจกันแล้วอย่างเงี้ย10ทีมนี้ก็จะแจ้งมาที่มารายงานเนี่ยพอคือรายงานประชาชนก่อนประชาชนรู้ก่อนเห็นก่อนแล้วเอางี้แล้วจึงมารายงานที่ ของพระเจ้าตากหนึ่งรายงานให้พระเจ้าหนึ่งเพราะที่นี่คือขบวนกู้ชาติสองไง แต่ว่าต้องมารายงานที่พระเจ้า ที่ทำงาน ที่ทำการของพระเจ้าตากหนึ่งตรงวัดอรุณ นะ รายงานแล้ว มีเชื้อของพระเจ้าตากหนึ่งเขาคนรับรายงาน นะเป็นคนจริงๆรับรายงาน ส่วนขบวนกู้ชาติสองนั้นก็รายงานกับ เชื้อของพระเจ้าตากนั่นเอง นะเสร็จแล้วผลที่รายงานเนี่ย เขาจะส่งมาส่งตัวรายงานเขาจะส่งมายังที่ปรึกษาของ อรหันธิปไตยนี่อรหันธิปไตยก็มีที่ปรึกษาแต่ละเรื่องเขาก็จะ พิจารณากันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็จะมีสองฝ่ายเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ส่วนคนตัดสินใจคืออรหันธิปไตยเนี่ยตัดสินใจถ้าเรื่องมันใหญ่โตก็ต้องไปทูลเกล้านะให้รับรู้รับทราบ นะ แต่เรื่องไม่ใหญ่โตก็ ก็เรียกไม่มีอะไรก็ผ่านก็ขบวนกู้ชาติสองก็ ทำไปแล้วนะ มติประชาชนเห็นด้วยคือประชาชนเห็นด้วยแล้วก็เพียงแต่มารายงานเท่านั้นเอง ส่วนที่จะ อรหันธิปไตยจะทำก็คือแนะนำ หรือถ้าไม่เห็นด้วยอาจจะ ชี้ลงไปให้ปรับเปลี่ยนหรืออะไรแนะนำจะมีเหตุผลอะไรอีกอย่างหนึ่ง มันจะต้องเป็นไปตามนโยบายมันมีนโยบายตั้งไว้อยู่ต้องเป็นไปตามนโยบาย นะ อันนี้ก็จะ ลงไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามี ไม่เห็นด้วย มีการแนะนำบางอย่างก็นั่นแหละครับจะช่วยกรีนช่วยสกรีนกันอีกทีหนึ่งละเอียดกันอีกทีหนึ่ง นะก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมฮะนี่คือโครงสร้างนะ ทีนี้10ทีมพระเจ้าตากเนี่ย เมื่อ ได้ ผ่านฉลุยแล้วก็จะส่งลงยังตำบลเนี่ยไปยังองค์การตำบลมหาอำนาจซึ่งจะมีทุกตำบลตำบลละ230คน ก็10ทีมก็ส่งไปยัง203ส่งไปยังทีมที่อยู่ตำบลนั่นเอง ถ้าเป็นทีมอะไรในตำบลก็จะมีเหมือนกันทุกตำบลมีหมด กระบวนกู้ชาติสองมี230คนนะแค่นั้นเองเรียกว่าอนาคามีธิปไตย เป็นคนใช้อำนาจสามดุล แล้วสั่งลงไปยังตำบลแต่ละตำบลก็จะมี10ทีมเหมือนกันทีมละ23คน อำนาจสามดุลสั่งมาแล้วตำบลก็ต้องปฏิบัติ โดยปฏิบัติร่วมกับกองทัพไทยกองทัพไทยก็จะมีทหารที่มีอาวุธก็ไปประจำการอยู่ทุกตำบล5นายนะ ตำบลละ4นายหรือ5นายนี่แหละไปประจำควบคุมโดรนแล้วก็โดยส่วนตัวก็มีอาวุธนะ ถ้ามีเหตุอะไรก็จะไประดมสนธิกำลังจาก ตำบลข้างๆข้างเคียงซึ่งจะมี4ตำบล4ทิศนะรอบทิศก็มา ตำบล สมมติผู้ใช้อาวุธนี่มี3คนสมมติมี5คนเนี่ยตำบลหนึ่งใช้อาวุธ3คนอีก2คนก็ คอยบัญชาการคนอีกคนคอยควบคุม control นะ ทั้งโดรนทั้งอะไรคอยเสริมตรงนี้นะแล้วก็เรียกระดม ตำบลข้างเคียงก็ระดมสนธิกันได้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้คอยเป็น force เป็นกำลังคอยควบคุมคอยกำกับมีกำลังควบคุมกำกับอยู่ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นองค์การตำบลมหาอำนาจจะมี ทหารอยู่ประจำอยู่ทุกตำบลเลยเป็นอย่างนี้ ทหารก็ต้องมาร่วมด้วยเพราะทหารเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองเป็นแบบนี้นะฮะเข้าใจเห็นภาพ เข้าใจนะทีนี้ คนที่จะเป็น ขบวนกู้ชาติปักสองเนี่ย นะฮะ หรือที่ปรึกษาเนี่ยผมจะอ่านที่รายชื่อที่ปรึกษาก่อนนะที่ผม รู้จักที่ผมเห็นนะหมายว่าผม ได้เห็นในสื่อโซเชียลเนี่ยผมได้เจอส่วนท่านที่ไม่มีรายชื่อ ผมไม่ได้เจอท่านก็เป็นคนเก่งเหมือนกันคนฉลาด คนรับรู้คนที่ควรจะมารับใช้ชาตินะแต่ผมไม่ได้เห็นนะก็เลยไม่มีชื่อท่าน ท่านไม่ต้องน้อยอกในใจ ถ้าท่านรู้ตัวว่าฉันก็สำคัญเหมือนกันฉันเป็นคนเก่งคนฉลาดคนรอบรู้ฉันเชี่ยวชาญด้านนั้นด้านนี้ฉันจะต้องให้ประเทศไทยมีอันนั้นมีอันนี้ต้องสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะตรงตามนโยบายอย่างเงี้ยท่านก็แสดงตัวแสดงตนมาเลยไม่ต้องไปรอและไม่ต้องไปเข้าข้อเข้าพรรคไหนทั้งสิ้น ส่วนผู้พรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องไปเป็นพรรคคุณสลายพรรคไปเลยนะคุณไม่ต้องมาเป็นพรรคเพราะที่นี่ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองและไม่มีรัฐบาล ไม่ต้องไปอาศัยพรรคท่านทิ้งไปเลยเพราะที่นี่จะให้คนเก่งคนฉลาด เชิดชูตัวเองเลยมาเลยแสดงตัวแสดงตนมาเลยนะคนเก่งคนฉลาดเข้าถึงอำนาจรัฐได้เลยเนี่ยถ้าท่านรู้เชี่ยวชาญชำนาญด้านไหนเก่งด้านไหน ท่านก็มาเลยมาแจกแจงมาอธิบายตัวตนนะ แล้วก็ที่ปรึกษานี่ก็จะ เขาจะเลือกท่านเข้ามาเป็นขบวนกู้ชาติสองนะอย่างเงี้ย ก็เชิญนะครับมาเลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปผ่านพรรคการเมืองแล้วพรรคการเมืองก็สลายตัวได้แล้วไม่ต้องไปพรรคการเมือง ท่านมาที่นี่เพราะท่านเป็นพรรคการเมืองน่ะท่านเป็นที่สุดของพรรคการเมืองคือได้เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมแต่มันได้แค่ดุลเดียวท่านไปทำไม คลิปที่แล้วผมก็ได้อธิบายแล้ว คุณสู้กันแทบตายคุณถล่ม คุณใช้เงินมากมายคุณต่อสู้กันโอ้โหคุณสารพัดวิชามาเพื่อจะได้เป็นนายกแล้วและได้ดุลเดียวคุณมาทำไมนี่คือคำถามของที่นี่ คำถามของลัทธิครอบครัวไทยมนาถคุณมาทำไมคุณมาเอาได้ดุลเดียวคุณใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยดุลเดียว คุณแก้ปัญหาประเทศไม่ได้นะครับ คุณต้องไปเอาอีกดุลที่รัฐสภาพอไปเอาอีกดุลสภาเล่นเกมการเมืองแล้ว สารพัดวิชามารมาละทำไงจะได้เสียงทำไง เกิดงูงงูเห่าเกิดลิงกินกล้วย เกิดสารนั่นแหละมันโลกเก่ามันคุณเลิกไม่ต้องไปเพราะการเมืองไม่ต้องไปฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่ชาวบ้านนะ <laughs> ผมจะ ไม่ได้มายกตนข่มท่านนะ ไม่ได้มายกตนข่มท่านไม่ได้มาหลงตัวเองไม่ได้มาเพียงแต่ว่าที่มันขำเนี่ยมัน เหมือนเราเป็นเราคนรู้เรื่องรู้เกมอ่ะเสร็จแล้ว เห็นคนที่มันไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเรายังเดินแบบเดิมเราก็ขำอ่ะถูกไหมเอาก็เรื่องธรรมดามันก็ขำอ่ะ นะ เอานะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า มันยกตนข่มท่านนะ ท่านจะแปลว่าเอ้ยมันขำ หลงตัวเองมันยกตนข่มท่านอะไรไม่ใช่นะครับคือท่านจะไปทำไมหนึ่งดุลอ่ะแล้วไปหายสองดุลอีกมันยากเหลือเกินอ่ะ เพราะว่ากว่าจะได้สองดุลมันทำให้ผิดเพี้ยนบิดเบือนกันเยอะไม่ต้องเป็นยากลำบากเนี่ยก็คุณมาที่นี่ดิครับ มาเป็นขบวนกู้ชาติสองคุณได้สามดุล แค่นี้ก็เข้าใจได้แล้วคุณมาที่นี่ และที่ท่านที่เป็น เพจเจอร์ดังทั้งหลายฟรีเซอร์ทั้งหลายที่จับได้ได้ทันทั้งหลาย แกนนำกลุ่มกลุ่มนั้นหรือพรรคหรืออะไรนะม็อบนั้นม็อบนี้อะไรเนี่ยเหมือนกัน คุณไปสู้ไงคุณไปสู้ไงมันแค่ไปจับได้ไล่ทันไปกระทุ้งไป อะไรเปลี่ยนแปลงเขามันก็ แล้วไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยแล้วไม่มีสักดุลด้วยทำไปนะเหนื่อยยากลำบากมันเหนื่อยไปเปล่า มันได้แต่ได้ชื่อว่าเป็นคนจับได้ไล่ทันเป็นคนเก่งรู้ทันแต่มันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ตรงนี้เพราะคุณไม่มีดุลสักดุลไม่มีสักดุลอำนาจ คุณทำไงคุณก็ต้องไปรอใช่ไหม รอเสนอให้รัฐบาลรอรัฐบาลจัดการนี้ทำนี้สิรัฐบาลเอาโปรเจกต์คุณไปสิเอาโครงการนี้ไปดิเอากฎหมายฉบับนี้ไปสิคุณก็รอรัฐบาลอยู่นั่นอ่ะ คุณไปรอทำไมรัฐบาลคุณมาที่นี่ คุณมาเอาสามดุลที่นี่โทษรัฐบาลไม่มีดุลเดียวคุณมาเอาที่นี่ คุณได้สามดุลเลยนะมาที่นี่มาเป็นขบวนกู้ชาติศักดิ์สอง ง่ายๆจะตายไป เพียงแต่ฟังให้รู้เรื่องแค่นั้นเองอ่ะ มันคนละฟังก์ชันมันคนละ นะถ้าคุณไปเล่นเกมอะไรเกมลัทธิรัฐธรรมนูญคุณก็อย่างเดินในวนน้ำเน่านี่ผมพาท่านออกจากไอ้วงจรน้ำเน่านะ มาเดินบนเกมใหม่ นะ มาเดินบนเกมกู้ชาติประชาสักสองเนี่ยแล้วมาทำสี่พิหลักทำการเมืองโลกมันเป็นเรื่องการทำการเมืองโลกมันไม่ใช่เล่นการเมืองน้ำเน่าไอ้ที่ท่านทำอยู่นั่นเป็นเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยหมดเลย นะเพราะนั้นก็เชิญนะทีนี้คนที่ผม เห็นนะผมได้เห็นนะ ผมไม่รู้จักเลยสักคนที่ผมบอกชื่อเนี่ยผมไม่รู้จักเขาไม่รู้จักผมหรอก <laughs> แต่ผมได้เห็นในสื่อทุกคนก็เห็นคนไทยก็เห็นแล้วก็รู้แล้วคนนี้นะมาเป็นที่ปรึกษาได้มากรองอีกทีหนึ่งนะ หรือที่ปรึกษานี่จะลงไปเป็นขบวนกู้ชาติสองก็ได้คันไม้คันมือนะก็ได้นะแต่ผมจะเอ่ยชื่อไว้ก่อนเป็นชื่อตุ๊กตาที่ผมบอก เป็นชื่อตุ๊กตานะ ก็เคยชื่อเลยนะครับ เอาคนรุ่นเก่าก่อนนะเพราะ ก็มีนิติภูมิ ตอนเปลี่ยนชื่อเป็นนิติภูมิธนัทมิ่งรุจิราลัย ไม่ทราบชื่อถูกไหม อีกท่านหนึ่งพิสารพืชมงคล อีกท่านเป็นนักหนังสือพิมพ์ใช่ไหมเปลวสีเงิน นะ อีกท่าน รองศาสตราจารย์ ปณิธานวัฒนายากร อีกท่านหนึ่งหม่อมหลวงกรเกษวัฒน์เกษมศรี อีกท่านหนึ่งก็กรกฎวัฒนศาสตร์อีกท่านหนึ่งคมเพชรศรีมังคะ อีกท่านหนึ่ง ดร.เจต ผมไม่ทราบใครมียศอะไรนะอาจจะเอ่ยชื่อแล้วกันเจตโทนวนิกนะ อีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้หญิงบ้าง อยู่หนังสือพิมพ์แนวหน้าไอ้หนังสือพิมพ์แนวหน้านี่ผมต้องการเพราะชื่อมันต้องการชื่ออะชื่อเขาบอกแนวหน้าของผมมันงานแนวหน้าเลย พระปองอัญชลีเชิญครับ แล้วดร.มาริกามหาสุขอันนี้ผมต้องการเพราะว่าพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเข้าใจได้ง่าย อยากให้มาอธิบายชาวบ้านให้เข้าใจได้ง่ายได้เร็วไวนะ แล้วก็ดร.ปิติศรีแสงงาม ผู้หญิงคนหนึ่งก็ เป็นโสธิดานะ โสธิดา นะครับ เอ็มมันนี่ก็คือ มันนี่มันสเตอร์ Money Monster มาเลยนะ อันนี้พูดอธิบายเรื่องเศรษฐกิจได้ดีแล้วก็รายการดีบีสเถา รายการดีบีสเถาก็ ทีมงานนั่นแหละครับเชิญมาครับ ดร.อัดพิสารวานิชนะครับ ดีบีสเถารายการนี้ผม เชิญเพราะอะไรไหม คือ เชิญมาเป็น DNA ของพระเจ้าตากพระเจ้าตากมี DNA จีน กับไทยอย่างละครึ่งใช่ไหมอย่างผมเนี่ยเป็นไทยเพราะพ่อแม่เป็นคนโคราชนะ หน้าตาก็อาจจะไทยนะดูจมูกก็รู้ว่าแบบเนี่ยคนดั้งเดิม <laughs> นะ แล้วก็ มาเป็น DNA ของ ประเทศไทยของพระเจ้าตาก มันมีส่วนผสมจีนกับไทยใช่ไหมเพราะนั้นก็เชิญทีมงาน DB เป็น DNA จีน ผมก็เป็น DNA ไทย มาร่วมขบวนกุศลสองกันมานะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็มา ทางด้านสถานีก็จะมี อย่างแนวหน้าเนี่ยเหมือนกันก็มาทีมงานแนวหน้าเพราะชื่อแนวหน้าชื่อมันบ่งบอกแล้วเพราะงานผมเป็นงานแนวหน้าเลยแนวหน้านำโลกอ่ะ ก็จะมีสถานี นัก วิทยา พิธีกรอะไรก็มีศิริชัยหยุ่นกนก รักบุตรสกุลแล้วก็จิตรกรบุษบาใช่ไหม มาได้เนี่ยนะแล้วก็สนธิลิมทองกุลสนธิยานชื่อลึกสนธิยานที่ชื่อธรรมอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็มาร่วมกันจัดตั้งสถานี ซึ่งจะต้องมี10สถานีอย่างเงี้ย อาจารย์วีระธีรพัฒน์ใช่ไหม ส่วนคนรุ่นใหม่ก็จะมีอย่างเช่นลิปเอ็กอย่างเงี้ยเชิญครับเชิญมาเลยนะครับ แล้วก็แพรรี่ไพวัน มานะครับ แพรรี่ไพวันนี่มาเรื่องอภิลักษณ์ที่สี่ อภิลักษณ์ที่สี่นะ อันนี้คือคนรุ่นใหม่ยังมีอีกเยอะนะผม นึกไม่ออก <laughs> อย่างพี่หลามโชว์อย่างเงี้ย เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเชิญพี่หลามมาด้วยนะฮะ <coughs> พี่หลามโชว์ เกี่ยวเทคโนโลยีแล้วก็เกี่ยวดาราศาสตร์นี่มีเด็กคนนึงผมจำชื่อไม่ได้นะ ชื่อเคกรอะไร น่ารักน่าก็มาอธิบาย ดาราศาสตร์ได้ดี ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยหมายว่า ท่านไม่มีความสามารถนะท่านมีแต่ผมไม่ได้เจอและจำไม่ได้ <laughs> เอาละแค่นี้ก็ เยอะแยะแล้ว นะอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยชื่อเหล่านี้แล้วแต่ท่านจะเลือกเป็นที่ปรึกษา หรือ เป็นตัวขบวนกุศลสองเลยก็ได้ ซึ่งขบวนกุศลสองก็จะมี มีประธานเนี่ยประธานนะค่าตัว 1,000 ล้าน รองทั้งชายหญิง800 ล้าน แล้วก็ หัวหน้าฝ่ายชายหัวหน้าสตาฟฝ่ายชายก็600 ล้านฝ่ายหญิง600 ล้าน แล้วก็หัวหน้าสตาฟ500 ล้าน นะทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงแล้วก็ตัวสตาฟ400 ล้านเนี่ยมันเป็นลำดับอย่างเงี้ยค่าตัวนะ ค่าตัวต้อง400 ล้านขั้นต่ำแล้วเนี่ย พอมีคนมักที่ดูเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเพิ่งนึกออก <laughs> เดี๋ยวนึกออกเรื่อยๆ <laughs> นี่แหละก็มาร่วมทีมได้ นะมาร่วม รื้อล้างประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่นั่นเองเป็นแบบนี้นะฮะเป็นชาติมหาอำนาจและสันติธรรม แต่ท่านที่มาเนี่ยก็เลือกเอาจะเป็นที่ปรึกษาหรือจะเป็นกระบวนกู้ชาติสองลงไปลุย ก็ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีชื่อก็มาเลยมาเสนอมาแสดงเพราะว่า มันเป็นปกติธรรมดาอะไรที่จะต้องคนที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน ก็ต้องมาลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนเงี้ย เพื่อจะเสนอ ซีเนโอของท่านว่าประเทศไทยต้องเตรียมอะไร ต้องเตรียมอะไรต้องเจออะไรเจออะไร นั่นแหละก็มาเสนอมาเตรียมไว้ เพราะนั้นก็จะมีคนฉลาดคนเก่งเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยพร้อมที่จะ ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันและสร้างประเทศไทยตัวตนใหม่ซึ่งจะสร้างไปบนกรอบของ สี่พิลักษ์ไทยนำโลกนั่นเองเป็นมาตรฐานใหม่ของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่วางไว้ให้แล้วดังนั้นก็เชิญ ท่านเหล่านี้มาครับรวมทั้งที่ไม่มีรายชื่อก็มาได้นะครับ มา ร่วมขบวนกันเป็นแบบนี้นะครับ เอาละ ก็เมื่ออ่านชื่อไปแล้วก็คงจะ เป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตานะที่เหลือก็มาได้นะครับไม่ใช่มาไม่ได้ นะครับเอาละคลิปนี้ก็ จบไปถึงนี้ก่อน ก็ขอเชิญนะครับท่านมีรายชื่อ ไม่รู้ว่ามาไม่มาก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ ก็บอกไว้แล้วว่ามันเป็นงานของชาวบ้าน หรือท่านที่แล้วก็จะบอกว่าด็อกเตอร์ทั้งหลายนะ ส่วนมากเราจะเชื่อด็อกเตอร์กันใช่ไหม แล้วก็จะบอกที่นี่ก็จะบอกกับด็อกเตอร์ว่า ด็อกเตอร์ส่วนมากจบมาก็จะไปรับใช้พวกนายทุนกับรัฐบาลเป็นพวกนายทุนรัฐบาล ไม่ค่อยรับใช้ชาวบ้านหรือไม่ด็อกเตอร์ก็ไปเป็นนายทุนเอง <laughs> หรือเป็นรัฐบาลเอง แต่ที่นี่ทิ้งหมดเลยทิ้งคนรวยผูกขาด ทิ้งรัฐบาล เพราะนั้นด็อกเตอร์ก็จะต้องคิดใหม่ละ ว่า ต้องมารับใช้ชาวบ้านอ่ะมันจึงจะเท่ากับรับใช้ประเทศนั่นเอง ถ้าด็อกเตอร์รับใช้ชาวบ้านก็เหมือนกับด็อกเตอร์มารับใช้ประเทศนั่นเอง ก็อยากให้คิดแบบนี้นะอยากคิดแบบนี้แล้วก็มาลงทะเบียนลงชื่อ ว่าเชี่ยวชาญด้านไหนเสนออะไรนะครับ แบบนี้นะครับพอถึงเวลาที่เขาจำเป็นต้องใช้ก็เรียกใช้ก็จะได้งานไปทำเลยนะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาเชิญมาลงทะเบียนกันผู้เชี่ยวชาญชำนาญเก่ง ในแต่ละสาขาอาชีพกันนะครับ เชิญครับเอาละที่นี่ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ